วันนี้หลังจากเคลียร์ธุระอะไรเสร็จนะคะ ก็มาช่วยพี่ๆนะคะ ยกขยะทิ้งกันแล้วก็แวะไปดูน้องไก่กันหน่อยค่ะ
หน่อย
ว่าน้องไก่ไข่ไว้ให้เยอะแค่ไหน
ต้นตะขบ
ตอนนี้ก็คือโตไม่ทันแล้วนะคะ น้องไก่มาจิกใบกินตลอดเลยค่ะหน้าร้านไข่ของชำนะคะ
ลูก
ก็มาซื้อไข่ไก่ค่ะ แต่ว่าไข่ไก่หมดนะคะน้องมดก็แวะมาเก็บไข่น้องไก่กันหน่อยไก่โรงเรือนนี้นะคะ
น้อง
ก็ประมาณ สี่สิบห้า ตัวค่ะ ขายให้ประมาณวันละแผงกว่านะคะตอนนี้ไข่น้องไก่เริ่มฟองใหญ่ขึ้นแล้วค่ะสะอาดมากๆน้องมดแทบจะไม่ต้องเช็ดทำความสะอาดแล้วค่ะด้านข้างๆฟาร์มไก่นะคะ
คะ สะ ค่ะ
ตอนนี้น้องมดก็เลี้ยงแหนแดงไว้สองบ่อเล็กๆพี่ๆท่านไหนที่อยากได้พันธุ์แหนแดงนะคะ
ด้วย
ก็แวะมาเอาที่คาเฟ่ได้เลยให้ฟรีเลยนะคะ
ให้ค่ะ
และไข่ที่เก็บมาได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องมดจะเอาไปไว้ขายหน้าร้านกันเลย เดินผ่านหน้าคาเฟ่นะคะ
ค่ะ
ก็แอบถ่ายรูปสักหน่อยบรรยากาศช่วงนี้มากๆ
ชอบ ค่ะ
นี่เลยค่ะพี่ๆแผงไข่นะคะ ไม่มีไข่สักฟองเลยหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องกลับไปเก็บไข่ไก่ที่ฟาร์มด้านหลังบ้านด้วยส่วนมากไข่ไก่นะคะ
คะ ส่วนค่ะ
ก็จะเก็บช่วงเย็นทุกวันเลยระหว่างที่น้องมดจัดวางใส่แผงนะคะ
ระหว่าง
ก็มีลูกค้ามารอซื้อแล้ว ได้ไข่ไก่สดๆไปเลยนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบ สี่สิบ หรือว่าจะยกแผงก็ได้หมด และนี่หลานชายน้องมดนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วค่ะ ตอนนี้หน้าดีขึ้นมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะใช้เซตใบบัวบกตัวนี้ หลานบอกว่าชอบมากๆค่ะ
นี้
เวลาหมดทีไรนะคะ ให้น้องมดสั่งเพิ่มให้ตลอดฟองเยอะนุ่มค่ะ
ฟอง
เวลาล้างหน้าก็จะรู้สึกเย็นสบายเลยนะคะ ล้างหน้าสะอาดหมดจดเลย ใครเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยแนะนำให้ใช้คู่เป็นเซตเลยนะคะ
ค่ะ
จะเห็นผลไวขึ้นมากๆค่ะ หลังล้างหน้าเสร็จก็ทาต่อด้วยเจลใบบัวบกค่ะ ใครเป็นสิวนะคะ น้องมดแนะนำเซตนี้เลยค่ะ หลังทาเจลเสร็จก็ทาต่อด้วยครีมใบบัวบกรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ
ลด
ให้ผิวหน้าชุ่มชื้นค่ะ
คะ
แล้วก็สิวอักเสบก็จะได้แห้งไว
หลาน
ชอบมากปิดเทอมเอาไปใช้เลยค่ะเซตนี้